لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أما بعد. قال الله تعالى في القرآن العظيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولكل أمة أجل، فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. يا بني آدم إما يأتينكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي فمن اتقى وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Alhamdulillah. ขอบคุณอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ที่อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ยังให้เราได้มีชีวิตมาจนถึงวันศุกร์อีกวัน เป็นวันที่อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ให้ความสำคัญ เป็นวันที่อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ได้ให้การอภัยโทษ เป็นวันที่อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ได้สร้างทุกสรรพสิ่งทั้งหลายในวันนี้ และเป็นวันที่อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ได้ให้เราและทุกสรรพสิ่งทั้งหลายนั้นได้กลับคืนสู่อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ในวันศุกร์เช่นเดียวกัน อัลฮัมดุลิลลาห์ นะครับ อิตตักุลลอฮ์ ให้เราได้ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ซึ่งการยำเกรงอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى นั้น เป็นคุณลักษณะของผู้ที่อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ได้พึงพอพระทัย วันนี้ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่เราได้มาพบปะกันและก็ได้ฟังนะครับ การ อธิบาย การให้ความรู้ ในเรื่องราว ของศาสนา นะครับ เรื่องที่จะคุยให้กับเราก็คือค่าของเวลา พี่น้องที่รักทั้งหลายเวลาเป็นสิ่งสำคัญ นะครับ เวลาเป็นสิ่งสำคัญที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกในอัลกุรอานวัลอัศร ขอสาบานต่อกาลเวลา เวลาอัสรี อินนัลอินซานะลาฟีคุสมนุษย์นั้นอยู่ในการขาดทุน อิลลัลลซีนะอามานูวะอามิลุศศอลิฮาตเป็นแต่บรรดาผู้ที่ศรัทธาและผู้ที่มีอามัน อิบาดะห์ มีอามันความดี นะครับ ฉะนั้นพี่น้องที่รักทั้งหลายวันนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ส่งเรามาอยู่บนโลกดุนยาแห่งนี้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ได้ให้การทดสอบกับพวกเราทั้งหลาย มากมายด้วยกัน หนึ่งในนั้นก็คือการใช้ชีวิตของเราในโลกดุนยา อัลลอฮฺตะอาลาให้เราเกิดมาในโลกดุนยาเราก็ต้องเจอบททดสอบมากมาย หนึ่งในบททดสอบนั้นก็คือเรื่องของอีมาน เรื่องของการศรัทธาของเรา นะครับว่าเราจะเป็นผู้ที่ชอชน หรือว่าเราจะเป็นผู้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพึงพอพระทัย นั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับได้กล่าวไว้ในซูเราะตุลอาราฟ เราอย่ารอเวลาให้ถึงที่อัลลอฮ์ให้ถึงเวลาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ เอาเรากลับไป หรือว่าเราอย่ารอเวลา ในการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเอาทรัพย์สินสมบัติของเราคืน นะครับเพราะเป็นเวลาที่เรานั้นไม่สามารถที่จะแก้ตัวได้ อย่ารอเวลานะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะลงโทษพวกเราโดยการทำบาป โดยการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกในอัลกุรอานในซูเราะตุลอาราฟ อายะห์ที่34ถึง36บอกว่าวะลิกุลลิอุมมะตินอะญัล ทุกๆอุมมะห์นั้นนะครับมีเวลาของมัน ทุกๆประชาชาตินั้นมีเวลาของมัน วะอิซาจาอะญัลุฮุมลายัสตัคิรูนะซาอะตะวะลายัสตักดิมุน นะครับเมื่อเวลานั้นได้มาถึงนะอุลามะบอกว่าเวลานี้นั้นให้มีอธิบายโดยสองความหมาย ความหมายที่หนึ่งก็คือเวลาของการอาซับ อัลลอฮฺตะอาลาจะลงโทษเมื่อไรก็ได้ อัลลอฮฺตะอาลาจะเอาทรัพย์สินเงินทองของเรากลับคืนเมื่อไรก็ได้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้ น้ำท่วมจะให้ลมพัดเมื่อไรก็ได้ นะครับ นั่นคือกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าอัลลอฮ์ตะอาลาเห็นควรในการที่จะเอาคืน นะครับกับความบาปของพวกเราทั้งหลายที่ได้ปฏิบัติกันบนหน้าแผ่นดินนี้ ลายัสตะคิรูนะซาอะห์เราไม่สามารถที่จะประวิงเวลา ได้ถึงแม้ว่าเป็น1วินาทีสักทีก็ตาม1ชั่วโมงสักทีก็ตามวะลายัสตักดิมุน และเราไม่สามารถที่จะดึงเวลานั้นให้มาก่อนได้ ความหมายที่สองคืออัลอาจัลก็คือความตาย นะครับเมื่อความตายได้มาถึงพี่น้องที่รักทั้งหลาย เราจะอยู่ในตำแหน่งหนแห่งใด เราจะอยู่ในสถานที่อันใด เราจะมีตำแหน่ง บาดนะครับอำนาจบาดใหญ่ อะไรก็ตาม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่ประวิง เวลาของเรา ฉะนั้นพี่น้องที่รักทั้งหลายยาบานีอาดัมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าโอ้ลูกอาดัมเอ๋ย อิมมายะติยันนะกุมรุซุลุมมินกุมยะกุสซูนะอะลัยกุม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ส่งท่านรอซูลมาอธิบาย มาบอกกล่าวให้กับพวกเรา ในเรื่องราวที่เป็นความ สัจจริง นะครับ ในเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นหลังจากที่เราได้เสียชีวิตไปแล้ว และเรื่องราวที่อยู่ในโลกดุนยาแห่งนี้ นะครับยะกุสซูนะอะลัยกุมอายาติฟะมานิตตะกอ ใครที่ตักวาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ใครที่ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับนะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยว กับสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา บอกว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งต้องห้าม เป็นสิ่งที่ฮารอม นะครับ เขาได้ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟะอัศละห์ และปรับปรุงตัวเองอยู่ตลอดเวลา ทุกครั้งที่ตัวเองได้ทำผิด นะครับรีบ นะครับเตาบัตตัวต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์บอกว่าฟะลาคอฟุนอะลัยฮิมวะลาฮุมยะฮซะนุน นะครับบุคคลเหล่านี้เขาจะไม่กลัวว่าอะไรจะเกิดขึ้นในภายหน้า จะไม่กลัวว่าอะไรจะเกิดขึ้นในหลุมกุโบร์ของเขา จะไม่กลัวว่าอะไรจะเกิดขึ้นในท้องมาชัดของเขา จะไม่กลัวว่าอะไรจะเกิดขึ้นในมีซานของเขา จะไม่กลัวว่าอะไรจะเกิดขึ้นบนสะพานซีรอดของเขา และจะไม่กลัวว่าอะไรจะเกิดขึ้นในบ่อน้ำฮูดของเขา นะครับเพราะการเดินทางของเรา นะครับ หลังจากที่เราเสียชีวิตไปแล้ว นะครับเรายังมีการเดินทางอีกยาวไกล ฉะนั้นถ้าหากว่าใครที่ตักวา นะครับยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาห้าม และก็รีบเตาบัตตัวนะครับอัลลอฮ์ตะอาลานั้นได้สัญญาให้กับเราวะลาฮุมยะฮซะนุนและเขาจะไม่มีความระทุกข์ระทมอันใดเลย นะครับ เขาจะไม่ได้ตามเขาจะไม่เสียใจ ว่าเขาทิ้งอะไรเอาไว้ เพราะสิ่งที่เขาทำทั้งหมดนั้น เป็นการกระทำที่ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ลูกเมียเขาอยู่บรรพรือเขาจะไม่เสียใจเพราะเขาได้ส่งลูกของเขา เขาได้สอนลูกของเขาเขาได้อบรมสั่งสอนเมียของเขา นะครับให้อยู่ในแนวทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบุคคลเหล่านี้จะไม่เสียใจที่นะอาบะดันอาบะดา วัลลซีนะกัซซบูบิอายาตินาและบรรดาผู้ที่ปฏิเสธอัลกุรอาน ปฏิเสธการละหมาดปฏิเสธการจ่ายซะกาต นะครับและเป็นคนที่กัซซบูบิอายาตินาเป็นคนที่โกหกหลอกลวงทางร่างกายทางหัวใจและทางลิ้นของเขา โกหกต่ออัลลอฮ์ นะครับปฏิเสธอัลลอฮ์ หัวใจของเขาไม่ยอมรับอัลลอฮ์ ไม่ยอมรับในคำสั่งของอัลลอฮ์ไม่ปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ไม่นำซ้ำวัสตักบารู โอหัง นะครับคนที่โอหังก็คือคนที่ไม่ยอมรับต่อสัจธรรม นะครับกินริสกีของอัลลอฮ์ หายใจริสกีของอัลลอฮ์ นอนบนดินของอัลลอฮ์ เดินบนดินของอัลลอฮ์ หายใจอากาศของอัลลอฮ์ กินข้าวของอัลลอฮ์ อาบน้ำของอัลลอฮ์ แต่น่าเสียดาย ไม่รู้จักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่บุคคลที่น่าเสียดายไปมากกว่านั้น ก็คือคนที่รู้จักอัลลอฮ์ แต่ไม่ยอมปฏิบัติตามคำสั่งอัลลอฮ์ คนคนนี้ รู้จักชัยฏอน นะครับรู้ว่าชัยฏอนนั้น ผู้ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาละนะ ผู้ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสาปแช่ง แต่ดันต้องไปเดินตามหลังของชัยฏอนมันร้ายที่ถูกสาปแช่ง ฟัสตักบะรูอันฮา ไม่ยอมปฏิบัติตาม อุลาอิกะอัศฮาบุนนารบุคคลเหล่านี้ก็คือ ชาวนรกฮุมฟีฮาคอลิดุน จะอยู่ในมันไปตลอดกาล พี่น้องที่รักทั้งหลาย พึงระวังอายะอัลกุรอานที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาลงมาให้เรานี่ อัลลอฮ์ตะอาลาเคยทำกับบรรดาอุมมะห์ก่อนๆมาแล้ว ในยุคของนบีนูฮ์อะลัยฮิสสลามอัลลอฮ์ตะอาลาก็ให้ นะให้มีน้ำท่วมโลกมาแล้ว คนที่รอดพ้นก็คือคนที่ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ คนที่รอดพ้นก็คือคนที่ปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับอุลามะบอกว่าอัสซุนนะห์กาซาฟีนะตินนูฮ์ ซุนนะห์เปรียบเสมือนเรือนบีนูฮ์ ใครขึ้นรอด ใครไม่ขึ้นจม นะครับ อัลลอฮ์เคยทำให้เห็นมาแล้วในอุมมะตุลฮูด อุมมะตุศอลิฮ์แต่อัลลอฮ์ตะอาลาให้มีเสียงกัมปนาต อัลลอฮ์ให้มีเสียงกัมปนาต นะครับจนกระทั่งนอนตายกันเป็นเกลื่อน วะอุมมะตุลลูต และในสมัยของลูต ดื้อดึงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ยอมที่จะแต่งงาน ระหว่างผู้หญิงและกับผู้ชาย ยอมที่จะไปหาคู่ครองเป็นการรักร่วมเพศ อัลลอฮ์ตะอาลาก็ได้พลิกแผ่นดินมา มากต่อมากหลายแล้ว นะครับ และก็อีกมากมาย นะครับทุกครั้งที่มีภัยพิบัติ ผู้ศรัทธาต้องยำเกรง ผู้ศรัทธาต้องกลับคืนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ได้ นะครับเพราะบาลา มาพร้อมกับการทำบาป การยกบาลา บิลอิสติฆฟาร์ ด้วยกับการอัสตัฆฟิรุลลอฮัลอาซีม นะครับ ฉะนั้น ชีวิตของเราก็เช่นเดียวกัน พี่น้องที่รักทั้งหลาย เราอยู่อย่างไร อัลลอฮฺตะอาลาได้ต่อชีวิตเรา ให้เรามีชีวิตที่ยืนยาว แต่ขอให้การยืนยาวของชีวิตของเรามีน้ำหนักนะอัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซอฮาบะห์เคยถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจากหะดีษ ของอบีซอฟวานอับดุลลอฮ์ บินบุสริลอัลอัสลามีรอฎิยัลลอฮุ อันฮุ มีซอฮาบะห์ท่านหนึ่งได้ถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม โอ้ยารอซูลุลลอฮ์เอ๋ย ค็อยรุนนาซี นะครับใครล่ะที่คนเป็นคนที่ดีในหมู่บรรดามนุษย์ทั้งหลาย อัยยุนนาสค็อยรุน คนที่ดีนั้นคือใครล่ะ นะครับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าค็อยรุนนาสมันตอละอุมรุ คนที่ดีที่สุดก็คือคนที่อัลลอฮ์ต่ออายุให้กับเขา วะฮะซุนะอามัลุแต่เขามีอามัลที่ดี ถึงเวลาเขามาย่าง มีสมบัติเขาจ่ายซะกาต เขาดูแลคนลำบากยากจน เขาอยู่กับหัวใจของเขานั้นได้คล้องกับมัสยิด หัวใจของเขานั้นได้อยู่กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นคือคนที่ดีที่สุด นะครับอัลลอฮ์ไม่ได้บอกว่าคนที่ดีที่สุดคือคนที่มีเงินเดือนเงินดงมากที่สุด อัลลอฮ์ไม่ได้บอกว่าคนที่ดีที่สุดก็คือคนที่มีอสังหาริมทรัพย์มากที่สุด อัลลอฮ์ไม่ได้บอกว่าคนที่ดีที่สุดก็คือคนที่หล่อที่สุดแต่คนที่ดีที่สุดก็คือคนที่อัลลอฮ์ให้อายุยืนแต่ยืนอยู่บนสัจธรรมของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซอฮาบะห์ได้ถามต่อว่า อายุนนาซิชัรรุนยารอซูลุลลอฮ์ นะครับ มนุษย์ไหนล่ะ ที่ชั่วที่สุดยารอซูลุลลอฮ์ ที่เลวที่สุด รอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามันตอละอุมรุ คนที่อัลลอฮ์ตะอาลาต่ออายุให้ นะครับ วะซาอะอามัลุแต่การมีอายุของเขานั้นอยู่บนหนทางของการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นคือคนที่เลวที่สุดพี่น้องที่รักทั้งหลาย นะครับ ฉะนั้นพี่น้องที่รักทั้งหลายวันนี้ เราต้องเป็นผู้ที่ฉลาด ผู้ที่ฉลาดไม่ใช่ผู้ที่สอบได้ที่หนึ่ง ผู้ที่ฉลาดไม่ใช่ผู้ที่สอบแข่งขันได้อันดับหนึ่งของโลก ผู้ที่ฉลาดไม่ใช่ผู้ที่มีความรู้มากมาย แต่ผู้ที่ฉลาดนั้นนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนเราในหะดีษของอบียะลาอัชชัดดาดบินเอาส์ รฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าว ว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอัลกัยส คนที่ฉลาดนั้นมันดานะนัฟซะฮุคนที่รู้จักตัวของเขาเอง เขามาแต่ไหน เขามาอยู่นี่มาทำอะไร และเขายีลบไปไหน รู้ตัวเอง ตรวจสอบตัวเองก่อนที่จะหลับตานอนในทุกๆคืน ตรวจสอบตัวเอง ว่าเราทำบาปอะไรไปมั่งในวันนี้ เราได้ทรยศกับสองพ่อแม่ไปมั่งไหม เราได้ทรยศกับลูกของเรามั่งไหม เราได้ทรยศกับผู้สร้างของเรามั่งไหม อาหารที่เรากินไปเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ฮาลาลหรือฮารอม พี่น้องครับ นั่นคือผู้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา บอกว่านั่นคือคนที่ฉลาด วะอามิลลิมาบะดัลเมาต และบุคคลเหล่านี้คิดถึงความตายอยู่ตลอดเวลา ทุกครั้งที่เขาผ่านกุโบร์ อัสสลามุอะลัยกุมยาดะอะฮลันดิยาร วะอินนาอิลาร็อบ นะ ให้สลามกับบรรดาชาวกุโบ และก็บอกกับชาวกุโบว่าเราจะกลับไป สักวันหนึ่งไม่วันหนึ่งก็วันใด นะครับ เขาคิดถึงความตายอยู่ตลอดเวลา ทุกครั้งที่เขากินข้าวคำแรก เขาไม่รู้ได้กินในคำที่สองหรือไม่ ทุกครั้งที่เขาได้ละหมาดซุฮรี วันนี้เราจะเชื่อไหมว่าเราจะได้ละหมาดอัสรีต่อเดียว นะครับวะอามิลามาบะดัลเมาต ให้ทำ คิดในสิ่งที่ตัวเอง จะกลับไปณเวลา คนที่ไปส่งเราเขาบอกว่ารักเราเนี่ย เขากลับ ลูกบอกว่ารัก ลูกกลับ เมียบอกว่ารักเมียหลบ ไม่มีใครไปนอนกับเรานบีบอกว่าสิ่งเดียวที่อยู่กับเราก็คืออามันที่ซอเลห์ การทำอามันความดีของเรา ที่จะพาเราไปสู่สวนสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่จะนำพาเราไปสู่ความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในวันที่เราไม่ต้องการอะไรเลยพี่น้อง ในวันที่เพื่อนเอาโฉนดที่ดินมากางให้เรา เราปฏิเสธ ในวันที่เพื่อนเอาหัวทะเบียนรถมากางให้กับเรา เราปฏิเสธ ในวันที่เพื่อนเอาตำแหน่งมาตั้งในมือของเรา เราปฏิเสธ ในวันที่เพื่อนเอาทรัพย์สินเงินทองมาโอนให้กับเรา วันนั้นเป็นวันที่เราปฏิเสธ เพราะไม่มีอะไรที่จะช่วยเหลือเราได้ นอกจากความดีเท่านั้นพี่น้อง นบีได้พูดต่ออีกว่า والعاجز من اتبع نفسه هواه คนที่โง่ที่สุดก็คือคนที่เดินตามอารมณ์ใฝ่ต่ำของตัวเองที่ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา وتمنى على الله มีแต่ความหวังว่าฉันจะได้สวรรค์ แต่ฉันไม่เคยมาย่างเลย มีแต่ความหวังว่าฉันจะได้สวรรค์ แต่ฉันยังเนรคุณต่อสองพ่อแม่ มีแต่ความหวังว่าฉันจะเป็นคนดีพันนั้น เป็นคนดีพันนี้ แต่ฉันไม่ได้เดินบนหนทางของอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยพี่น้อง นะ พี่น้องที่รักทั้งหลาย ท่านนบี ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บอกว่า نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس พี่น้องครับ สองเนียะมัตที่อัลลอฮ์ให้กับเรา ณ วันนี้นั้น หลายต่อหลายคนที่เพิกเฉย หนึ่ง อัสซิฮะ สุขภาพพี่น้อง วันนี้พี่น้องเดินมามัสยิดได้ อัลลอฮ์ให้เท้าให้ตีนพี่น้อง พี่น้องต้องคิดนะ วันที่อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เอาแรงขา เอาแรงเท้าของเราหลบไป ไม่มีวันแล้ว ไม่มีโอกาสเลยพี่น้องที่รักทั้งหลาย ที่เราจะก้าวเดินมาสู่มัสยิด ในวันที่อัลลอฮ์ตะอาลาให้เรายกมือ เราต้องยกมือตักบีรต่ออัลลอฮ์ เคารพภักดีต่ออัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก่อนที่อัลลอฮ์ตะอาลาจะให้แรงมือของเราหมดไป วันนี้เรามีตาพี่น้อง แลอัลกุรอาน อย่าไปร้องรำทำเพลง เป็นการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ เพราะอัลลอฮ์ตะอาลาจะถาม ตามันจะตอบกับอัลลอฮ์ วันนั้นเราถูกปิดปาก เราถูกปิดปากให้ตาตอบ ให้มือเราตอบ ให้แข้งขาเราตอบอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ใช่ สุขภาพของเราพี่น้อง วันนี้ถ้าเรามีเงินทอง อย่าประวิงเวลาว่าเราอีไปมักกะฮ์ เราอีไปทำฮัจญ์ ค่อยไปคนตอนแก่ พี่น้องที่รักทั้งหลาย คนที่มีเงินมีทอง ถ้าเราไม่อาซัมในวันนี้พี่น้อง เราก็ไปไม่ถึง อย่าประวิงเวลาว่าฉันจะไปตอนแก่ ไปล้างบาป ไปล้างบาปตอนแก่ พี่น้อง วันนี้เรามีเงินทอง รีบใช้จ่ายเงินทองในหนทางของอัลลอฮ์ คนที่ใช้จ่ายเงินทองในหนทางของอัลลอฮ์ เขาไม่รู้สึกที่จะเสียดาย พี่น้อง แสน 2 แสน ล้าน 2 ล้าน เขาไม่เสียดาย เพราะเขาเชื่อว่าอัลลอฮ์ตะอาลานั้นได้เขียนโบนัสเหล่านี้ในวันอาคิเราะห์ให้กับเขาแล้ว วัลฟิรอก นะครับ และก็ความว่างเปล่าของเราในแต่ละวัน มือของเราทำอะไร ตาของเราทำอะไร นะครับ ลิ้นของเราได้ทำอะไรไป พี่น้องที่รักทั้งหลาย ในแต่ละวันเนี่ยเราปล่อยเวลาให้ว่างเปล่า เหมือนกับนักชะแอรบอกว่า الوقت كالسيف เวลานั้นเปรียบเสมือนคมดาบ เปรียบเสมือนคมดาบ إن لم تقطع ถ้าท่านไม่ตัดมัน قطعك มันจะตัดท่านวันยังค่ำ พี่น้อง มันตัดท่านไปแล้ว มันไม่มีวันกลับคืนมา ตังค์ที่สูญเสียไปเราหากลับมาได้ แต่เวลาที่สูญเสียไปพี่น้อง เราหากลับมาไม่ได้ ก็ขอฝากกับคุตบะห์ในวันนี้นะครับ ในเรื่องราวของชีวิต ในเรื่องราวของค่าของเวลา หวังว่าเราทุกคนนั้นนะครับ ได้ใช้เวลาของเรานั้นให้มีความสมบูรณ์ ระหว่างเรากับอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم وسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. إن الحمد لله.